สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำอะโวคาโดนะคะ โดยใช้ไหมสีเขียวอ่อนและสีเขียวเข้ม และสีน้ำตาลนะ โดยเราจะเริ่มทำกันนะคะ วิธีการดังนี้เลยค่ะ พอเราได้โซ่แปดนะคะ เราก็จะถัก X ลงหลักที่เจ็ดนะคะ แบบนี้ เราจะถัก X ต่อไปอีก สอง X นะคะ ค่ะ แล้วถักตัว T ตัว F สองตัวนะคะ ค่ะ ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะคะ แล้วโซ่ตัวสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะถักทั้งหมด เจ็ด F นะคะ F เจ็ด ตัวลงในหลักเดียวกันนะคะ ค่ะ พอเราได้ F ทั้งหมดเจ็ดตัว จากนั้นเราก็จะถัก F ค่ะ ต่อไปอีกสองตัวนะคะ คนละหลักค่ะ แล้วก็ตัว T แล้วก็ตัว X อีกสามตัว จากนั้นเราก็จะ C นะคะ ก็เป็นการจบแถวนี้ค่ะ ตามแพทเทิร์นด้านบนที่นิดาได้เขียนไว้เลยนะคะ ค่ะ พอจบแถวที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็ จะขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก V ค่ะ V สองตัวนะคะ คนละหลักค่ะ ค่ะ ก็จะได้ V สองตัวแล้วนะคะ จากนั้นเราจะถัก X ค่ะ เอ่อ ไหมมันมันแตกนะคะ <laughs> เอ่อ ค่ะ ได้ X แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะถักตัว T นะ T คือการพันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ดึงรวบค่ะ จากนั้นถัก F อีกสองตัว ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะถัก F สองตัวนะคะ ในหลักเดียวทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะ เราก็ได้ F คู่ทั้งหมด เจ็ด หลักแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก F ตัวเดียวนะคะ สอง หลัก ตามด้วย T ตามด้วย X และ V สอง ตัว และปิดงานแถวนี้ได้เลยค่ะ ตามแพทเทิร์นเลยนะคะ ค่ะแถวนี้ก็จบแถวแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะ C ลงตรงนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะดึง C ปิดแบบนี้ อ่า เนี่ยค่ะ ก่อนที่จะปิดแบบนี้นะคะ นี่เราจะไม่ทำแบบนี้ เราจะเปลี่ยนเป็นสี สีเขียวก่อนนะคะ แล้วค่อยดึงสีเขียวกลับมาแบบนี้ ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงสีเขียวอ่อนให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะถักโซ่หนึ่งค่ะ ค่ะ พอถักโซ่หนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะถัก X ค่ะ ลงไปในหลักแรกนะคะ เห็นชัดไหมคะ ถัก X ตรงนี้นะ แล้วก็ถัก V ค่ะ จากนั้นเราก็จะถัก X แล้วก็ถัก V นะคะ ค่ะ พอเราได้ V ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก X ค่ะ ทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ค่ะพอเราได้ x ครบห้าตัวนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก V ค่ะ แล้วก็ x V X V X V V X V X V อย่างเงี้ยนะคะ สลับกันตามแพทเทิร์นเลยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็ครบตามจำนวนที่นิดาเขียนแพทเทิร์นไว้ด้านบนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนเป็นแพทเทิร์นนี้ค่ะค่ะ เราก็จะถัก x ห้าตัวนะคะ จากนั้นเราจะถัก V ถัก x ถัก V ถัก x ค่ะค่ะ พอได้ครบตามแพทเทิร์นด้านบนนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดงานกันเลยนะคะ ตรงนี้ เป็นอันเสร็จนะคะ แพทเทิร์นด้านหน้าของอะโวคาโดนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคน เราก็ถักเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะสลับเราจะเปลี่ยนสีเนาะ แต่อันนี้เราจะไม่ได้เปลี่ยนสี ก็ถักเท่ากันแล้ว แต่อันนี้นะคะเราจะถักให้มันเป็น เอ่อ เป็น เอ่อ เป็นถ้วยขึ้นมานะคะ หมายถึงว่าให้มันโค้งขึ้นมาอีกที เราก็เลยจะถัก พอจบแถวแล้วเราก็ถักโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก X นะคะ รอบๆเลยถัก X รอบเลยนะคะ ทั้งหมดสอง สองรอบนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันตอนแถวที่สองนะ นี่ค่ะ ก็จบแถวแรกแล้วนะคะ แล้วก็ปิดงานเลยนะ X แถวที่หนึ่ง ต่อไป X แถวที่สองนะคะ ถักไปเลยค่ะ ถักแบบนี้ให้รอบเลย เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะโค้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เราถักติดกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ปิดงานเลย เราจะถักเมล็ดของอะโวคาโดโดยการถัก X ห้าตัวนะคะ ห้า จากนั้นเราก็ดึงเส้นนี้ จากนั้นเราก็จะ C นะคะ ลงหลักแรกนะคะ จากนั้นเราก็โซ่หนึ่ง แล้วเราก็ถัก V นะคะ ให้ครบทั้งห้าหลักเลยค่ะ ค่ะ เราก็ได้ V แล้วนะคะ ครบห้าหลักแล้ว จากนั้นเราก็จะ C ลงตรงหลักแรกนะคะ ที่เราขึ้นตรงนี้ แล้วก็ปิดงานเลยค่ะ เราก็จะได้กลมๆแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ตัดนะคะ แล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อย ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดออกค่ะ ได้เป็นกลมๆแบบนี้ ก็จะวางตรงนี้ นี่ค่ะ ตากด้านนี้ก่อน ตรงกลางนะคะ เป็นเป็นเข็มเย็บไหมพรมนะ มันไม่แหลมนะ ไม่จิ้มมือเราเด็ดขาด ถักอย่างนี้นะคะ เพื่อให้ตรงปมมันอยู่ด้านในนะ แล้วก็ประกบมันนะคะ แล้วมันก็จะตรงกัน อันนี้อย่างนี้ให้เรา จิ้มให้ตรงกันแถวใช่ปะคะ จิ้มให้ตรงแถวแต่เยื้องเข็มไปทางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้มัน ไปอีกหลักถัดไปอย่างนี้ค่ะ นี่ พอได้หลักถัดไปเราก็จิ้มให้มันตรงกัน แต่เราก็เยื้องปลายเข็มไปอีกหลักหนึ่งนะคะ ต่อไป เราก็ถัก หลัก หลักนี้ใช่ไหมเราก็จิ้มตรงนี้นะ แต่ปลายเข็มเราต้องเยื้องไปหลักถัดไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ให้มัน แทงเข็มให้ตรงกับหลักที่อย่างนี้ให้ตรงกันอย่างนี้ถูกไหมคะ แต่เราต้องเยื้องปลายเข็มไปหลักถัดไปนะคะ โอเค ทุกคนไม่น่าจะงงเนาะ หรือทุกคนจะเย็บวิธีไหนก็ได้นะคะ ให้มันติดกัน นี่นะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ใยสังเคราะห์เข้าไปด้านในอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วค่ะ อะโวคาโดของนิดาต้องน่ารักนะคะ เราก็จะแต้มแก้มให้น้องสีชมพู แบบนี้